อบอุปกรณ์ชุด let flow นะครับ ก้านยาวนะครับ จะใช้ต่อกับ สายสั้นนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ส่วน ก้านสั้นนะครับ ใช้ประกอบกับสายยาวนะครับ ในชุดอุปกรณ์นะครับ จะให้สายไปขนาดเดียวนะครับ เราจะต้องนำสาย ไปตัดครึ่งนะครับ อยู่ชุดหนึ่งนะครับ ประมาณห้าสิบเส้น นะครับ ตั้งอย่างนี้นะครับ สายสั้นนะครับ เราจะต่อกับสายลิงก์นะครับ วิธีการต่อสายลิงก์ก็คือใช้อย่างนี้นะครับ ด้านไหนก็ได้นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็บริเวณ สายสั้นนะครับ เราจะใช้กาวนะครับ ทานิดนึงนะครับ เพื่อให้ไม่เกิดการรั่วแล้วก็ติดแน่นขึ้นนะครับ ใช้กาวกาวยางสังเคราะห์นะครับ ทานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ล้นเกินเกินออกมาไม่เป็นไรนะครับ อันนี้นะครับ แล้ววิธีการเช็คนะครับว่ามันรั่วหรือเปล่านะครับ เราจะใช้วิธีการอุดนะครับ บริเวณนี้หรือใช้การหักสายก็ได้นะครับ หักสายแล้วก็กดดูนะครับ ถ้าสลิงมันเด้งอย่างนี้แสดงว่าไม่มีการรั่วนะครับ ตรงข้อต่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือตัว one way valve นะครับ ใส่กับสายยาวนะครับ อ่านะครับ การประกอบก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เครื่องหมายนะครับ เห็นไหม จะมีเครื่องหมาย ชี้ลงนะครับ ตัวนี้ก็คือทางเดินของฮอร์โมนนะครับ เราจะต้องเติม ทางด้าน one way valve นะครับ วิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ผ่านกระเป๋านะครับ ลงมาสู่ syringe ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายลงตรงนี้ก็คือเป็นการต่อ syringe ซึ่งจะพ้องกับ ตัวก้านยาวข้างในกระเป๋านะครับ ประกอบลักษณะนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้กาวทาตรงบริเวณข้อต่อตรงนี้ ด้วยนะครับ จะทำให้เกิดการแน่น ส่วนบริเวณสองตัวนี้ไม่ต้องทานะครับ แน่นอยู่แล้ว ครับผมประมาณนี้การประกอบชุดอุปกรณ์เจาะยาง let flow